สวัสดีครับพบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผมหากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับก็สามารถช่วยเหลือด้วยวิธีการง่ายๆนะครับอย่างการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนนะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับด้วยโปรแกรมการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับทีมลิเวอร์พูลก็ต้องลงเล่นสองเกมที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ คืนวันพุธเป็นต้นไปนะครับก็คือช่วงวันพุธนี้นะครับในช่วงเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับลิเวอร์พูลก็จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทีมเชลซีนะครับส่วนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องบุกไปเยือนทีมอาร์เซนอลนะครับก็เรียกได้ว่านะครับอาทิตย์นี้มีสองเกมสำคัญนะครับที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลนะครับไม่ควรพลาดและต้องให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกันมากๆเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่คือสองเกมสำคัญนะครับที่ลิเวอร์พูลจำเป็นนะครับต้องเก็บหกคะแนนกลับมาให้ได้นะครับเพื่อหนีห่างคู่แข่งนะครับอย่างทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่สามารถทำได้นะครับรวมถึงเรื่องของประตูได้เสียเช่นกันนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลจำเป็นนะครับต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลจะลงแข่งในคืนวันพรุ่งนี้เวลาตีสามสิบห้านาทีกับทีมเชลซีนะครับซึ่งนะครับทุกนัดที่เหลือที่มีในฤดูกาลนี้ผมก็จะออกมาไลฟ์สดนะครับรายงานนะครับสภาพผลการแข่งขันนะครับแล้วหวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับจะแวะเข้ามาชมมาเชียร์นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับระหว่างเกมด้วยกันนะครับผมก็หวังเช่นนั้นนะครับอย่าลืมนะครับมีไลฟ์สดในพรุ่งนี้นะครับสำหรับเกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับแล้วพบกันนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าคาวินแรมซี่ได้ย้ายไปร่วมทีมโบลตันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้แล้วหลังแรมซี่เซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในฤดูกาลนี้แรมซี่ได้ใช้เวลาช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลด้วยการลงเล่นให้กับทีมเปสตันนอร์ทเอนไปนะครับแรมซี่ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปไปแล้วทั้งหมดสองเกมนะครับปัจจุบันทีมโบลตันต้นสังกัดใหม่ของแรมซี่อยู่ในอันดับที่สองในลีกวันนะครับมีลุ้นเลื่อนชั้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับผม ก็ขอให้แรมซี่นั้นโชคดีนะครับ ตักตวงประสบการณ์มาให้ได้มากที่สุดนะครับ จากการยืมตัวครั้งนี้นะครับ เพื่อมาเป็นอีกหนึ่งแกนนำสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในอนาคตในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ เพราะตอนนี้นะครับแบรดลีย์นะครับได้แจ้งเกิดไปแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าแรมซี่จะได้แจ้งเกิดบ้างเช่นกันนะครับ ก็เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลก็อย่าลืมให้กำลังใจแรมซี่กันด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของจาเรลคอนซ่ากันนะครับ จาเรลคอนซ่านะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลไว้หลายเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับควอนซาย้ำนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งว่าก่อนที่แบรดลีย์จะได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนัดล่าสุดแบรดลีย์นั้นก็เคยได้รับรางวัล Man of the Match มาแล้วนะครับ การที่แบรดลีย์ทำได้ถึงสองแอสซิสต์ในเกมเดียว ถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากนะครับ และถ้าให้พูดตามตรงนะครับ เขาคิดว่าแบรดลีย์พร้อมแล้วกับการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูล เรื่องที่สองนะครับ ควอนซาเปิดเผยว่าเขานั้นนะครับก็ทึ่งกับฟอร์มการเล่นของแมคคอนเนลเช่นกันนะครับที่ออกสตาร์ทในตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมกับนอริชแล้วโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม การเล่นในบทบาทกองกลางหมายเลขหกถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแมคคอนเนลนะครับ แต่แมคคอนเนลก็ทำได้ดีนะครับ และทำหลายอย่างในสนามนะครับ รวมถึงยังสามารถทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย เรื่องนี้นะครับทำให้เขาถึงอุทานคำว่าว้าวออกมาเลยนะครับ เพราะแมคคอนเนลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าเหลือเชื่อมาก เขาจึงมีความสุขเช่นกันที่แมคคอนเนลเริ่มต้นได้ดีกับลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ควอนซารู้สึกว่าตอนนี้นะครับเวลาได้ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับ เกมกับนอริชก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ การได้เล่นกับฟานไดค์ซึ่งเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกเป็นเรื่องที่พิเศษมาก สิ่งที่ฟานไดค์สอนและแนะนำเขาได้มอบแรงบันดาลใจให้กับเขา ตอนนี้ฟานไดค์เป็นทุกอย่างในชีวิตของเขาแล้ว เขาพยายามดูวิธีการเล่นของฟานไดค์ ฟานไดค์เป็นคนที่เสียงดังมาก ฟานไดค์มักแนะนำเขาอยู่เสมอขณะลงแข่งกับคู่ต่อสู้ ฟานไดค์นะครับช่วยทำให้เขาได้เรียนรู้มากมายหลายเรื่องเลยนะครับ ฟานไดค์ทำเพื่อเขามากมายนะครับ เขาจึงอยากขอบคุณฟานไดค์มากๆในช่วงเวลานี้ แต่ขอบคุณเท่าไหร่ก็ยังคงไม่พออยู่ดีนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ ควอนซาเปิดเผยว่า ข่าวการลาออกของเจอร์เก้นคล็อปป์นั้นนะครับทำให้เขาและเพื่อนร่วมทีมมีแรงจูงใจในการแข่งเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีสมาธิและโฟกัสไปที่เป้าหมายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เหมือนเดิมนะครับและต้องการทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนเจอร์เก้นคล็อปป์นะครับเขาคิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ประกอบไปด้วยกลุ่มนักเตะที่พิเศษมากนะครับและสามารถทำสิ่งพิเศษให้เกิดขึ้นได้ในฤดูกาลนี้ได้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดจากจาเรล ควอนซาห์ครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแบรดลีย์และแมคคอนเนลกันนะครับแบรดลีย์และแมคคอนเนลนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลไว้เช่นกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับแมคคอนเนลเปิดเผยว่าเขารู้สึกภูมิใจกับผลงานของตัวเองในเกมกับนอริชมากนะครับเพราะเขาทำงานหนักมากมากนะครับเพื่อได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเขาจึงรู้สึกขอบคุณโอกาสและพยายามคว้าโอกาสเอาไว้ให้ได้ด้วยการพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เวลาลงแข่งนะครับเขาก็หวังไว้เช่นกันว่าเจอร์เก้นคล็อปป์จะให้โอกาสเขาได้ลงสนามนะครับเหมือนกับนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆภายในทีมและเขานะครับก็เข้าใจดีว่าต้องทำงานหนักเช่นกันนะครับเพื่อคว้าโอกาสมาให้ได้เรื่องที่สองนะครับแบรดลีย์เห็นด้วยกันกับความคิดเห็นของแมคคอนเนลนะครับการทำงานอย่างหนักเท่านั้นนะครับถึงจะทำให้นักเตะดาวรุ่งได้รับโอกาสลงสนามจึงเป็นเรื่องที่โชคดีเหลือเกินนะครับที่แมคคอนเนลได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงและทำแอสซิสต์ได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจึงรู้สึกตื่นเต้นกับแมคคอนเนลเช่นกันทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมในฝันของเขาดังนั้นการได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์จึงทำให้เขารู้สึกทึ่งมากนะครับ เรื่องที่สามนะครับแมคคอนเนลเปิดเผยว่าหลังทำแอสซิสต์ให้เคอร์ติสโจนยิงประตูเข้าไปได้นะครับเขาก็เริ่มเล่นบอลด้วยความมั่นใจและนิ่งมากขึ้นกว่าเดิมเขาจึงรู้สึกขอบคุณนะครับที่ลูกแอสซิสต์ของเขาเป็นประตูสามแอสซิสต์ที่เกิดขึ้นรวมกันนะครับระหว่างเขาและแบรดลีย์เป็นเรื่องที่ดีมากเขามองว่าแบรดลีย์เป็นนักเตะที่เก่งมากและเขานะครับมีความสุขมากที่ได้ลงเล่นร่วมกับนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่มาจากอะคาเดมี่เกมกับนอริชจึงเป็นวันที่พิเศษสำหรับเขานะครับเรื่องที่สี่นะครับแมคคอนเนลเปิดเผยว่าก่อนเกมคล็อปนะครับได้พูดแนะนำไว้ว่าให้เล่นแบบเป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะคล็อปเชื่อว่าเขานั้นนะครับพร้อมแล้วนะฮะการได้เห็นว่าคล็อปปฏิปฏิบัตินะครับกับเขาเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆนั้นทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นทุกคนอยู่เคียงข้างเขานะครับเขาแค่ลงไปสนุกกับการแข่งขันก็พอ เรื่องที่ห้านะครับแบรดลีย์เปิดเผยว่าเขารู้สึกดีมากที่ได้เห็นเทรนต์โซโบและโรเบร์ตสันกลับมาลงแข่งได้อีกครั้ง เขาคิดว่าตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลพ้นจากช่วงเวลาที่วุ่นวายแล้วนะครับ การได้นักเตะที่บาดเจ็บกลับมาทำให้ทีมลิเวอร์พูลมีแรงผลักดันเพิ่มมากขึ้น พวกเรานะครับแค่ต้องสู้ไปด้วยกันต่อไป พวกเรามีสองเกมที่สำคัญในสัปดาห์นี้ เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์กับเชลซี และท้ายสัปดาห์กับอาร์เซนอล เกมทั้งสองเกมในสัปดาห์นี้เป็นเกมที่พวกเราตั้งตารอ เพราะเป็นเกมที่สำคัญมากทั้งสองเกมนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแบรดลีย์และแมคคอนเนลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางอดัมคาฟตันนะครับอดัมคาฟตันนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic สื่อคุณภาพนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับเตรียมลงแข่งกันที่สหรัฐอเมริกาในช่วงปรีซีซั่นซัมเมอร์นี้นะครับก็เตรียมรอชมกันได้เลยนะครับความมันที่พวกเรานั้นเฝ้ารอนะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงปรีซีซั่นอีกครั้งนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับผมคาดว่าอีกไม่นานนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับหรือเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลน่าจะออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับแต่ล่าสุดนะครับทางอดัมคาฟตันก็ยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเตรียมแข่งกันนะครับที่อเมริกาในช่วงปรีซีซั่นนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สนะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์ที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลเริ่มเกิดความลังเลในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมลิเวอร์พูลแล้วโดยฟานไดค์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานั้นจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่หรือไม่เขานะครับรับรู้เป็นอย่างดีว่าสัญญาของเขาตอนนี้กับลิเวอร์พูลเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ สิบแปด เดือนเท่านั้น เขามองว่าตอนนี้สโมสรมีเรื่องใหญ่ที่ต้องทำหลายเรื่องเลยนะครับไม่ใช่เรื่องผู้จัดการทีมคนใหม่เท่านั้นที่ต้องตามหานะครับบรรดาสตาฟโค้ชหลายคนก็จะออกไปด้วยนะครับหลายอย่างภายในทีมลิเวอร์พูลกำลังเปลี่ยนแปลงไปเขาจึงอยากรู้ทิศทางนะครับของสโมสรก่อนนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนถึงค่อยมาพิจารณาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกครั้งตอนนี้เขานะครับไม่สามารถบอกได้ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลหรือไม่ ฟานไดค์นะครับยังเปิดเผยว่าแม้จุดสิ้นสุดยุคสมัยของคล็อปป์กับลิเวอร์พูลได้มาถึงแล้ว แต่เขานะครับก็ไม่ได้อยากสนใจเรื่องนี้มากนัก เขานะครับยังคงหวังว่าทีมลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้อย่างที่พวกเขาได้ฝันและร่วมกันสู้กันมาด้วยกันโดยตลอดนะครับ และเขานะครับกำลังคาดหวังนะครับที่จะได้ฟังคำชี้แจงคำชี้แจงจากทางสโมสรนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปในอนาคต นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขากำลังตั้งตารอฟังอยู่นะครับ และฟานไดค์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายว่าแม้ว่าทุกอย่างนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนสิ้นสุดฤดูกาลนะครับ แต่ตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลก็ยังคงปฏิบัติตัวได้อย่างเป็นมืออาชีพเหมือนเดิมนะครับ โดยไม่ปล่อยให้เรื่องอารมณ์เศร้าเสียใจมารบกวนนะครับ เขานะครับเข้าใจดีว่าผู้คนนะครับมีกับคำถามมากมายที่อยากถามพวกเขานะครับในตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาขอเอาเวลาไปโฟกัสกับการทำตามเป้าหมายในฤดูกาลนี้ให้สำเร็จก่อนนะครับ เสียงรบกวนจากภายนอกนะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในเป็นเรื่องนะครับที่สโมสรต้องจัดการไม่ใช่ให้พวกเขาซึ่งเป็นนักเตะออกมาพูดนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับ ฟานไดค์ยืนยันด้วยตัวเองเลยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ เขาขอดูทิศทางของสโมสรก่อนนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อไปกับทีมลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับ ที่กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ด้านเจมส์เพียร์สนะครับ ผู้ออกมาให้ข้อมูลนี้นะครับ จึงออกมาสรุปทิ้งท้ายนะครับ แบบสั้นๆเลยว่าตอนนี้นะครับ นักเตะลิเวอร์พูลกำลังมีคำถามเกิดขึ้นภายในใจอยู่ สี่ คำถามนะครับ คำถามที่หนึ่งนะครับ ก็คือพวกเขานะครับกำลังอยากรู้ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไป คำถามที่สองนะครับ ก็คือพวกเขานะครับอยากรู้ทิศทางของสโมสรว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ คำถามที่สามนะครับ ก็คือพวกเขาอยากรู้บทบาทในทีมของเขาต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา และคำถามที่สี่ก็คือความทะเยอทะยานของสโมสรนะครับ จะยังคงสอดคล้องกับความทะเยอทะยานของพวกเขาต่อไปหรือไม่เมื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ทั้งสี่คำถามนะครับ เป็นคำถามที่มีแต่เจ้าของสโมสรเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทาง Sky Sports เยอรมันนะครับ ภาพที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นการแปลข้อความนะครับ จากภาษาเยอรมันมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งสามารถนะครับสรุปเนื้อหาของข่าว นี้นะครับได้ว่า Sky Sport เยอรมันนะครับได้ออกมารายงานว่าจากข้อมูลที่พวกเขามีในตอนนี้นะครับตัวเต็งที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่มีอยู่ด้วยกัน สาม รายนะครับก็คือชาบี้อลอนโซนะครับผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนยูเลียนนาเกมันผู้จัดผู้จัดการทีมทีมชาติเยอรมันนะครับและโรเบโตเดแซบี้นะครับผู้จัดการทีมไบรตัน Sky Sport เยอรมันนะครับยืนยันว่าอลอนโซสามารถย้ายไปคุมทีมอื่นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้สามารถทำได้จริงนะครับหากบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลต้องการตัวแม้จะมีสัญญากับทีมเลเวอร์คูเซนถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็ตามนะครับ Sky Sport เยอรมันนะครับยังเปิดเผยอีกว่าตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลได้เร่งกระบวนการในการเจรจาคว้าตัวอลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วนะครับโดยพยายามนะครับทำให้เรื่องของอลอนโซนั้นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าอลอนโซจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะครับก็เรียกได้ว่าต้องติดตามกันต่อไปนะครับเผลอๆนะครับไม่เกินเดือนหน้านะครับไม่เกินกลางเดือนหน้าพวกเราอาจจะได้รู้ผลกันแล้วนะครับว่าอลอนโซจะมาคุมทีมหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลต้องติดตามและรอลุ้นไปด้วยกันนะครับก็อย่างที่ฟานไดค์ได้พูดเอาไว้ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเหลือเกินนะครับกำลังจะเกิดขึ้นภายในทีมลิเวอร์พูลแม้กระทั่งตัวนักเตะอย่างพวกเขาเองนะครับก็กำลังเฝ้ารอนะครับดูท่าทีของ FSG นะครับว่าจะเอายังไงต่อไปนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับจากสื่อใหญ่ๆที่เชื่อถือได้นะครับผมก็จะนำมารายงานให้เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลที่ติดตามนะครับเข้ามาชมช่องนี้ได้รับทราบกันเหมือนเดิมนะครับทุกข้อมูลที่ผมนำนำมารายงานนะครับมาผมผมก็พยายามคัดมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น The Athletic นะครับหรือ The Times นะครับที่ต้องเสียค่าสมาชิกต่อเดือนนะครับเพื่อเข้าถึงข้อมูลนะครับผมก็ยอมเสียเงินนะครับในส่วนนี้เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับเพื่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทุกเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับผมก็จะออกมาไลฟ์สดทุกเกมนะครับซึ่งระหว่างการไลฟ์สดผมก็จะออกมาวิเคราะห์บ้างนะครับแล้วก็จะหวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลนะครับจะแวะเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับระหว่างเกมเช่นกันนะครับและหลังจบเกมนะครับก็จะมีเรื่องเก็บตกนะครับประเด็นต่างๆและก็เก็บตกเรื่องสถิติที่เกิดขึ้นนะครับในเกม มาเล่ากันต่อหลังจบเกมนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม